ไทย
เจ็บคอตั้งแต่เอฟ
ลูแปงมอสทะเลมวยไทย แพ้ชนะเป็นเกมกีฬาครับอืมไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ไม่ว่าไม่ด่านะครับทีมงานไม่ว่าไม่ด่า อืม เด็กต่อยหาประสบการณ์ครับ แพ้คือแพ้ชนะคือชนะครับไม่ว่ากันครับมา ดูอีกคู่ครับวันนี้ต่อยสองคนครับมูเย็นไม่ได้ต่อย มูเย็นไม่สบาย เพชรนาทีน้ำเงินเมื่อกี้ที่ชนะสองแผ่นดินนั่นก็เคยแพ้ลูแปงนะครับ แต่คู่นี้ก็ไม่เคยต่อยกันครับ ไม่เคยต่อยกัน เปียกน้ำ เปียกน้ำ รองเท้าเปียก
ไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไรไม่ต้องเล่น
ใกล้ๆแปลงแต่ใกล้
เก็บอาวุธให้หมดเก็บอาวุธให้หมด ใกล้ๆแปลงยืนใกล้ๆแปลงยืนใกล้ๆนั่นแหละใกล้ๆไม่ต้องหนีเลย ขยับโยกใกล้ๆโยกใกล้ๆโยกใกล้ๆ ยืนใกล้ๆแปลงใกล้ๆอ่ะ
เข้าไปเลยครับ
ใกล้ๆแปลงใกล้ๆ เงียบเลยเงียบ เก็บอาวุธให้หมดดีมาก
หมดยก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  คู่ขี้ครับคู่ขี้คู่ขี้ ไอ้
ครับแต่คู่นี้นะครับจะเป็นคู่ไฮไลท์ในงานของเรานะครับ คู่ชิงทุนการศึกษา หกหมื่น บาทนะครับระหว่างฝ่ายแดงวันมีชัยศิษย์อบตเก่งนะครับ กับฝ่ายเบอร์ตะเกียบเหล็กสอเอรันสุนะครับ ต่อจากคู่นี้นะครับ
แปง มีทีบมีทีบขาหน้ามั่งมียับมั่งแปงแปงยับถีบยับถีบบ้างเออเล่นใกล้ๆยืนใกล้ๆเตะมาบังให้อยู่ บังแล้วก็คืนบังแล้วก็คืน อะไรชิงยังหวะเขาก็มวยฝีมือแปง แปง เขามวยฝีมือเหมือนกันเออนั่นแหละอยู่ใกล้ๆยืนชิงจังหวะกัน เขาเตะมาแล้วก็บังบังแล้วก็โต้เขาเตะมาแล้วก็ถีบมั่งหมัดหน้าเราสร้างจังหวะไปยับไปถีบไปยับไปถีบไป ออกเร็วๆนะแปลงหน้า ชิงจังหวะกัน คู่ขี้ครับคู่ขี้ครับสนุกอีกคู่ครับ ยกที่สองยกที่สอง ลูแปงมอสทะเลมวยไทย
มวยทางเจอกันมวย ฝั่งขวาเหมือนกัน แดงออกที่สองสอง นักมวย ไล่แขน เป็นมุม แดงได้มุมน้ำเงิน แดงก็ล็อกไว้อย่างเหนียวแน่น กรรมการ แยก แดงสู้ไป แดงเตะขวา
โอ้ยโอ้ยดีแปงดี
ยังขวางหน้าอยู่
อ่าดันไว้ดันไว้อ่าอ่าดันไว้ดันไว้ ดันไว้ดันไว้ อ้าว
ยังไม่ชัดเจนนะฮะยังไม่ชัดเจน ยกที่สองนะฮะยกที่สอง
ใกล้ๆเลยแปงใกล้เลยใกล้เลย
แดงก็สู้ไป
ดี ดีดี
ซ้าย
โอ้ย
ขวาติดแข้งขวา
ดี กินเหลี่ยมแป้งอย่าหันข้างเขา
ตี
กินเหลี่ยมอย่าหันข้างเขา
นักมวยที่ออก
เดินเบียดเลยเดินเบียดเลยเดินเบียดเลย
อาวุธชัดเจนนะฮะชัดเจนก็ กรรมการก็กำหนดคะแนนให้
โอ้ย เหลี่ยมเป้งดึง โอ้ย โอ้ย โอ้ เบียดไปแปงเบียดมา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 เลยเดินเบียดมา
มีกองเชียร์น้ำเงินนะโอ้โห คึกคักน่าดูนะ
ใกล้ๆเลยเดินเบียดเลยเดินเบียดเลย เดินเบียดเลยเดินเบียดเลย
น้ำเงินแก่หมาต้า
เตะเตะ เตะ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 
ล็อก
เตะ ดึงเหลี่ยม โอ้ เตะ เดินเบียดไปเดินเบียดไปเบียดไป เบียดไปเอาตีน
ฟังไม่ดี
ดีเอาตีนเอาตีน
มันแยกขวาไป
เบียด โอ้โห ดี โอ้โห เยี่ยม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  หายใจลึกแปลงหายใจลึกดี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  ดีมากแปลงดีมาก แปลง แปลงหายใจลึก ดีนะดีนะต่อยดีนะรู้เปล่าใกล้ๆเลยนะ เหลี่ยมแปลงเวลาจับอย่าลืมเหลี่ยมรู้เปล่านะเออเหลี่ยมสำคัญนะ นั่นแหละ นั่นแหละเบียดใกล้ๆเตะลึกๆแปลง เวลาเตะเตะให้โดนเลยนะเตะลึกๆก้าวลึกๆดีดีต่อยดีต่อยดี ยกสามนะต่อยดีแล้วต่อยดีแล้ว ต่อไปยกที่สามครับสนุกสนุกสนุก เอ้ย สองแผ่นดินแพ้หมดแรงเลย ฮะหัวหน้าสองแผ่นดินหมดแรงเลย <laughs> ลุกไม่ขึ้นเลย <laughs> แปลงเบียดใกล้ๆเลยนะแปลงแปลง แปลงเบียดใกล้ๆเลยเบียดใกล้ๆเลยต่อยแบบเมื่อกี้แหละดีแล้ว เวลาเข้าในน่ะขยันแทงขยันแทงเออมีเหลี่ยมด้วย แปลงอย่าไปเอียงข้างเขานะเวลาปั้มรู้ป่ะหันหน้าสู้เลยนะ สนุกครับสนุกครับ อ่าดีดีต่อยสนุกดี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 ละ แพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งครับอ่าต่อยให้สนุกต่อยให้สนุก ยกที่สามครับ เออเออ หันหน้าเออหันหน้าสู้เออหันหน้าเออเออ เออดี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 ดี แทงแทงแทงเออดี ดีเบียดไปเบียดไปเบียดไปเออเออดี เออดีเอ ออดีดึงมาเออดีเออดี เอาเอา เอา เอาเอ้ยมีบ้านมีบ้านเอาตีตีเอา ดีดีดีซ้ายเอาเอา ตีตีตีเอ้ยเอ้ย ดีดีเดินเบียดไปออกตีไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยตีหันหน้าสู้ไว้ตีหันหน้าสู้ไว้
ขวางหมดขวางหน้า
โอ้
อ๋อ
ย
มาครับตัวนี้
ดีดีละ
สุดๆต้อง
ซ้ายกับอะไรดีดีออกตีนไปออกตีนไปโอ้ยออกตีนไปออกตีนไปออกตีนไปเลย
แดงเตะขวาขาว
ตี
น้ำเงิน
เออตีเออตี
แดงก็แทง น้ำเงินก็แทง
เหลี่ยมเออตีตี
น้ำเงิน
เออตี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 เออตีตี
น้ำเงิน
เออตีเหลี่ยมตี
ไปกินน้ำเงิน
ตีตี เออ
ปันตันตีเลยฮะตั้งซ้ายตั้งขวา
พลิกไปพลิกมาครับ
ตกตรงตรงเลยฮะ
หนีอย่างเดียว
โอเค
หนีอย่างเดียว
เตะ
ตีเออตีดึงมาดึงมาดึงมา
ขวา
ดึงมา
หมดยกที่สามนะฮะ
หายใจลึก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 
ดีมากแป้ง
แป้ง หายใจลึกหายใจลึกหายใจลึก แป้ง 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 แป้งยกเมื่อกี้เป็นรองเขานะ เป็นรองเขานะตอนนี้รู้ป่ะ นะขยันนะขยันออกนะ เวลาจับในมีเหลี่ยมด้วยดิแป้งแป้ง แป้ง แป้งเหลี่ยมอะเหลี่ยมเหลี่ยมอย่าลืมเหลี่ยมจังหวะเขาตีกระตุกมั่งรู้ป่ะ เป็นรองเขานิดนึงนะแป้งนะ ต่อไปยกสี่นะขยันนะ เตะลึกๆก้าวลึกๆเตะเตะลึกเลย คู่ขี้ครับคู่ขี้ครับ แป้งยกสี่นะ ยกสี่นะยกสี่เออล่ะ ดึงแล้วแทงดึงแล้วแทงดึงซ้ายดึงขวาน่ะแทงแทงดึงแทงดึงแต่งเหลี่ยมแต่งอะไรไป อันแหละ คู่ขี้นะแปงนะ คู่ขี้นะคู่ขี้นะ คู่ขี้ครับคู่ขี้คู่ขี้ คู่ขี้อีกคู่หนึ่งแล้วทีมงาน มวยต่อยสนุก ดีใจดีใจแพ้ชนะไม่เป็นไร ตีไป ดึงมาตีไป ดึงมาเตะไปดึงมาเตะ ดึงเหลี่ยมแปงอย่าเอียงข้างอย่าเอียงข้างอย่าเอียงข้างดึงเหลี่ยม
น้ำเงิน แดงก็ตี แดงมันเตะซ้ายขวา แดงมันเตะซ้าย มันตีเข่า
ดึงเหลี่ยมแปงดึงเหลี่ยมดิ
ตีเข่า
แปงออกตีนออกตีนออกตีน ออกตีนแล้วออกตีนแล้ว ออกตีนแล้ว ออก
แดงเตะเข่า ขวางหน้า
ออกตีมาหันหน้า
ไล่แขน
เอ้ย
ตี น้ำมันก็ตี
เดินเลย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 
แดงเดินเข้าไป
โอ้โหโอ้โห เออเหลี่ยมดิเหลี่ยมดิแปง เดินแล้วเดินแล้วออกตีนแล้วออกตีนแล้ว
แดงตีแขนเตะซ้าย
โอ้ ตี
ตีขวา
เร็ว เดินไปแปงเดินไปเดินไปเดินไป
แดงโดนตีเขา
โอ้โห ตีไปตีไปตีไปดึงมาตีไปดึงมาตีไป ตีไป
แขนตีโดน
โอ้โห
พอมาด้วยขวา น้ำมันก็ตีเข่าคืนไป
ไม่เป็นไรเดินไปเดินไปเดินไปออกไปหาจังหวะออกไปโอ้ ตีไปตีโอ้เร็วเร็วตีโอ้เร็วตีเร็ว โอ้เร็วตี
ขวา
ไม่เป็นไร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 ออกไปออกไปโอ้โห ตีไป ดึงเหลี่ยมด้วยตีตีดึงเหลี่ยมด้วยแป้งดึงเหลี่ยมด้วยตี ดึงเหลี่ยมแป้ง ดึงเหลี่ยมไปเลยดึงเหลี่ยมดิ แต้มไม่ดึงเลยไม่ดึงเลยดึงเหลี่ยมเลยดิ
ดึงเหลี่ยมด้วยดึง
เป็นรองเป็นรองเป็นรองดีดีหายใจลึกหายใจลึกหายใจลึก
ดึงเหลี่ยมด้วยแปลงดึงเหลี่ยมด้วย
หายใจลึก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผู้ชนะเกมครับ ใบเหลืองจาก
หายใจลึกแป้งหายใจลึก
ดึงเหลี่ยมด้วยแปลงดึงเหลี่ยมด้วย
ทรงทรงมันเป็นรองเขา โดนเตะล้มเลยนะ แป้งยกเดียวนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรหายใจเลือดต่อยให้สนุกง่ายดีละ แป้ง
แดงดูยาวแล้วนะครับ
ต่อยให้สนุกไม่เป็นไร
พันนะครับ
อ่าเดินใกล้ต่อยให้สนุก เตะไปเตะไปเตะไป จับตีหัดดึงเหลี่ยมด้วยดิแป้ง จังหวะเขาตีดึงเหลี่ยมด้วยรู้ป่ะ เวลากอดอย่าไปเอียงข้างให้เขาหันหน้าสู้เลยหันหน้าสู้แล้วก็ตุกเหลี่ยมมีศอกมั่งแป้งแป้งเวลาปั้มฟันศอกมั่งนะรู้ป่ะ นั่นแหละ
สอเหือขุมนะครับคู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
ยกเดียวยกเดียวยกเดียว
คู่ที่แฟนๆรอคอยนะครับค่ำคืนนี้ แล้วก็ต่อด้วยคู่รองของคู่เอกนะครับ
เดี๋ยวไฟหน้าให้มันต่อยไอ้ตึง
เหนือผู้กองสอรุ่งศักดิ์กับเจริญ
อ่ะ ไอ้ตัวนั้นมันมันลอยมันลอยพอดีต่อยตึงได้
แล้วก็ต่อด้วยคู่นำรายการในค่ำคืนนี้คู่สุดท้ายนะครับ
ไอ้ตึงมันเตะหนัก
พยัคฆ์อีสานใต้สอรุ่งศักดิ์ ใจหวังคู่รองราคาเก้านะครับ ตามนี้นะครับ เงินเตะซ้ายแดงก็เตะขวาเหมือนกัน น้ำเงินขวางหน้า แดงตี แดงต้องแล้วตี ยกสุดท้ายยกที่ห้าออกได้ออกเลยนะฮะ นักมวย แดงยังไงแดงเข้ามา แดงแทงซ้าย
เดินเลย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 
แดงไม่เดิน ตีขวา แดงก็ดึงตี
เดินเลยเดินเลยเดินไปเดินไปเดินไปไม่เป็นไรเดินไป แทงอ่าแทง ไม่เป็นไรเดินอ่าเดินไปเดินไป
ตีน้ำเงิน
อ่าไม่ไม่เป็นไรอ่าตีไป
ต่อยแล้ว น้ำเงินได้ตีเบิ้ลสองตีเบิ้ลสาม
มือติดเชือกมือติดเชือกมือติดเชือก
โยนมาหนึ่ง
เดินมาแปลงไม่เป็นไรเดินมาเดินมาเออเดินมา
ใส่จี้ไป
เดินไปเลยเดินอ่าเดินไป
น้ำเงินดักศอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แดงซ้าย
เออดีตีไปตีไป ดีไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รถถีบแดงโยนเข่าไป
เด้เด้เด้ต่อยดีต่อยดีต่อยดี
ถีบไว้ล็อกเอาไว้น้ำเงินได้ตี ออกเลยครับน้ำเงิน น้ำเงินเตะขา แทงถีบซ้ายน้ำเงินขวา น้ำเงินขวางหน้า แดงก็ตีซ้าย หมดยกที่ห้า เออสนุกนะฮะคู่นี้
เด้แป้งเด้
มีโอกาสหน้าได้แก้มือกันใหม่นะฮะในคู่นี้ นะครับ
โอเคโอเคโอเค ดีแล้วสนุกสนุก
ออกฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ออกน้ำเงินหรือแดงนะครับ
ไม่เป็นไรแปลงไม่เป็นไร
กรรมการชูมือให้ฝั่งน้ำเงินนะเป็นผู้ชนะนะฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีดีต่อยดีต่อยดี ครับแค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้ก่อนนะ ไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับ
เอาละครับคู่ต่อไปครับเป็นคู่ไฮไลท์ของค่ำคืนนี้นะครับ
ไลฟ์สดแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ
คู่ชิงเงินรางวัล
ต่อยสองคนแพ้สองคนครับสวัสดีครับ
หกหมื่นบาทนะครับ